ล่าสุดสงกรานต์ เตชะณรงค์เจอโซเชียลถล่มยับหลังเจอพูดเป็นเสียงเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โซเชียลกำลังให้ความสนใจกันอย่างหนัก เพราะหลังเพจเจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ประเด็นที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 1 มกราว่าเป็นวันเกิดของน้องปีใหม่ แต่ทำไมไร้เงาของสงกรานต์ เตชะณรงค์ไปอวยพรวันเกิดของลูกสาว หลังโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปท่ามกลางโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างรัวๆ อาทิว่าทำหน้าที่ของพ่อบ้างหรือเปล่าสงกรานต์ งานวันเกิดลูกสาวก็ไม่คิดที่จะมาอวยพรลูกสาวบ้างเลย เป็นพ่อที่แย่มาก ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาปกป้องด้วยว่าเขาอาจจะอวยพรกันแล้วแต่ไม่ออกสื่อเท่านั้นหรือเปล่า